เอา ใครยังไม่ได้สั่งรีบด่วนนะคะ กับรอก WEEBASS ETHEREUM-S Silver นะคะ ตัวนี้สีใหม่ model year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่จะส่งแก๊ปห้าตัวนะคะ ลูกค้าจะไปทะเลพรุ่งนี้ รอกมาเมื่อวานลูกค้าบอกโหทันพอดีเลยครับ จัดไปนะคะ จัดไปหล่อๆ มีมาทั้งหมดเบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พัน หนึ่งพันเก้าสิบ ห้าพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หกพัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ นี่สี silver เท่ล้ำ ไม่ซ้ำใครดูดีมากนะ เหมือนพวกรอกตัวหลักสองสามพันนะคะ ตัวนี้ body แต่งมาให้นะคะ มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นผ้าเบรกเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวเบอร์ ห้าพัน นี่ผ้าเบรก สิบแปด กิโลนะคะพี่ ลูกปืนสแตนเลส เอส ดับเบิลยู เก้าบวกหนึ่งตลับนะคะ ตัวนี้มีสเปค ทำสเปคละเอียดไว้ให้แล้วนะ ดูที่ หน้าเพจในคลิปข้างล่างได้เลยจ้า